เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วไปพันห้าไปไปพันห้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปน้องสิง
โอ้โห น้องน้องสิง
ได้กินข้าวกลับบ้านได้ ไอ้รุ่นนี้ทำไมไวจัง รุ่นนี้เก่งอย่างนั้นเลย
เป็นจงนะลองนะ
เรื่องเกี่ยวกับแม่
อ่า
หนักจังเลยพี่มือหนักมากโอ้โหมันสำเร็จรูปมาหนู
ดอกไม้นะพี่จัดหางหง สำเร็จรูปมาแล้วก็เห็นดอกไม้
ดอกไม้จัด
พี่จัดเองอ่ะดอกไม้สดน่ะ
โอ้โหมันสำเร็จรูป
โอ้โห
แต่ส่วน
แต่น่าสวย
หางเราทำกันเอง อันนี้งานนี่มัน ที่เกี่ยวกับพวกแบบเนี่ย
<laughs> ยอดเยี่ยมเลย
ซาดิบเรา
นี่เนี่ยเหรอคะ กระจังตาอ้อยกระจังตาอ้อยกระจังรวน น่องสิงฟันห้าฟันสามฟันวัวฟันปลา
เราพี่เอาทีละสาม
ให้หมด
อ๋ออันนี้เอาทีละสามจอดดิทีละสามทีละสี่ดิ
นี่ประกอบเองเลยโอ้โห อ๋อ ผู้มีฝีมือ เออแสดงว่าเอากลับบ้านแน่เลยอันเนี้ย ประกอบประกอบเสร็จเป็นอย่างนี้ประกอบเสร็จ กระจังตาอ้อย อันนี้กระจัง กระจังตาอ้อยกระจังตาอ้อยกระจังกระจังรวนน่องสิง ฟันห้า ฟันห้า ฟันสาม ฟันวัว ฟันปลา อืม